ดื่มน้ำยังไงบำรุงไตนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคุณหมอนะครับเตือนมาแล้วเนาะในเรื่องของการรับประทานน้ำนะครับ ว่าจะรับประทานยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟังนะครับ อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนจากการดื่มน้ำนะครับ เป็นการจิบน้ำแทนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ การที่เรารับประทานน้ำครั้งละมากๆนะครับ อาจจะส่งผลทำให้ไตทำงานหนักได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เปลี่ยนจากการดื่มน้ำครั้งละเป็นแก้วๆนะครับ เป็นจิบน้ำนะครับ ครั้งละ 1-3 อึกก็เพียงพอแล้วนะครับ 2นะครับ ให้จิบน้ำตลอดทั้งวันนะครับ เพราะว่าไตเนี่ยก็จะใช้น้ำในเรื่องของการกรองของเสียด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้พยายามจิบน้ำบ่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่ากระหายก็สามารถจิบได้เลยนะครับ 3นะครับ ปริมาณการรับประทานน้ำนะครับ ทานน้ำมากไปนะครับ ไตก็ทำงานหนักนะครับ ทานน้ำน้อยไปนะครับ ไตก็ไม่มีน้ำที่ใช้ในเรื่องของการกรองของเสียนะครับ ก็จะทำงานหนักเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณการทานน้ำที่เหมาะสมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับนำน้ำหนักตัวนะครับ ไปคูณกับ 33 นะครับ แล้วก็หารด้วย 1,000 นะครับ ค่าที่ได้จะเป็นปริมาณน้ำที่เหมาะสมนะครับ ใน 1 วันนะครับ ใน 1 วันเป็นลิตรนะครับ เป็นลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครมีภาวะไตเสื่อมอยู่นะครับ ให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานน้ำดูนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยู่ในระยะ 3B 4 5 นะครับ ที่ค่าไตน้อยกว่า 45% แล้ว น้อยกว่า 30% แล้ว น้อยกว่า 15% แล้วนะครับ การคุมอาหารนะครับ การคุมอาหารคุมน้ำเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดนะครับ ในเรื่องของของเสียที่จะเข้ามาทำลายไตนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ทุกวันนี้เนาะในเรื่องของความเสื่อมนะครับ เรามีสารอาหารนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมไตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มการทำงานของไตนะครับ ลดค่าของเสียนะครับ ชื่อว่า Mozuku Fucoidan นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถพิมพ์สนใจเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่านะครับสอบถามเข้ามาได้ที่แอตตี้ธนเวชนะครับ หรือดูตะกร้าที่หน้าช่องได้เลยนะครับ